สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับก็กลับมาพบกับผมเดี่ยวท่านชนนงามเหลือ เช่นเคยนะครับคุยคุณกันข่าวสารสาระดีๆนะฮะ เมื่อวานนี้ผมมีภารกิจพิเศษนะครับก็คือไปจัดรายการ ไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า กักตัว อยู่ที่บ้านด้วยความปลอดภัย Home Isolation เนี่ยนะ ซึ่ง ก็เป็นภารกิจที่ อยากจะทำนามานานแล้วนะครับ เพราะว่ามีการนำเสนอความรู้เรื่องการดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน ให้กับประชาชนให้กับผู้ชมเนี่ยได้ ทำตามกัน โดยมีเคสมีกรณีต่างๆเนี่ยนะครับนำมาแบ่งปันให้ได้ ติดตามกันอย่างเรื่อยๆด้วยนะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มีอาจารย์พยาบาล นะครับมาคอยให้คำแนะนำคำปรึกษา ซึ่งสามารถที่จะสอบถามเข้ามาสดๆในรายการได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทางดิจิทัล เอ็น ดี สาม นะครับรวมถึงทาง Facebook YouTube นะมี Big Sign นะครับก็คือเป็นภาษามือเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยหรือว่าใคร ต้องการที่จะช่วย คนที่มีความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับด้วยการบริจาคเงิน นะเพื่อที่เราจะนำไปซื้อ เวชภัณฑ์หรือว่าเครื่องมือแพทย์ต่างๆอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างนี้นะฮะก็มีการร้องขอเข้ามาแล้วด้วย นะครับติดตามได้ ในช่องทางไทย พี บี เอส นะฮะ ก็คือ Digital เอช ดี สาม กด ศูนย์ศูนย์สาม นะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสาม นะตอนนี้ผมได้รับมอบภารกิจก็คือจัดรายการพิเศษวันเสาร์และก็อาทิตย์นะครับ ส่วนรายการข่าว วันใหม่ไทย พี บี เอส เนี่ยก็เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้ว ตั้งแต่ตีห้าจนถึงแปดโมงเช้า นะครับ นี่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้ก่อนก่อนที่จะคุยสถานการณ์โควิดกัน นะประเด็นเรื่องของผลการชุมนุมของม็อบเจ็ดสิงหาเมื่อวานนี้นะฮะ จากการรายงานข่าวนะครับ ผลการชุมนุมม็อบเจ็ดสิงหาเจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาได้ แล้วก็นำไปดำเนินคดีนะครับสิบสองคนด้วยกัน ตำรวจในบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ ตามรายงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษก ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยโฆษกบชน.และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับรองโฆษกตร.เนี่ยก็ร่วมกันแถลงสรุปสถานการณ์การชุมนุมทางการเมือง กับกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับแล้วก็แนวร่วมกลุ่มต่างๆ พลตำรวจตรียิ่งยศเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเผาทำลายสถานที่ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย ใช้อาวุธและสิ่งเทียมอาวุธทำร้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน หลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมก็ยังมีการเคลื่อนไหวต่อเป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และความผิดตามกฎหมายอื่นๆขณะที่พลตำรวจตรีปิยะก็บอกว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาดำเนินคดี รวมทั้งหมดนะครับสิบสองคนประกอบด้วยกลุ่มแรกจำนวนสองคน ยึดคีมตัดลวดวิทยุสื่อสารเกราะอ่อนหน้ากากกันแก๊สน้ำรถยนต์ ในห้องพักโรงแรมย่านถนนข้าวสาร กลุ่มที่สองจำนวนหกคนก็ตรวจค้นพบพลุไฟห้าอันหนังสติ๊กหัวน็อต วิทยุสื่อสารเกราะอ่อนรถยนต์สองคัน ภายในวัด มหันพาราม เบื้องต้นคือว่าดำเนินคดีทั้งสองกลุ่มนะครับข้อหาอั้งยี่ซ่องโจร พร้อมมีการส่งพลุเพลิงที่ยึดได้นะครับเข้าไปตรวจพิสูจน์ หากว่าเป็นวัตถุระเบิดก็จะมีการตั้งข้อหาอีกทางหนึ่งเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับยังจับกลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่และก็วางเพลิงเผารถ เผาทรัพย์อีกสี่คน ส่วนข้อหาอื่นๆนะครับก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานโดยผบตรก็กำชับให้ ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดทุกข้อหาเลยนะฮะ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ ถูกยิงด้วยหนังสติ๊กหัวน็อตฝังที่บริเวณลำคอเลยครับ อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนความเสียหายก็มีการเผารถคุมผู้ต้องหาหนึ่งคันราคา เจ็ดถึงแปด แสนบาท ทุบทำลายป้อมยามตำรวจแล้วก็ความเสียหายอื่นที่ ทำการสำรวจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ คือเมื่อวานนี้หลังจากที่ผมจัดรายการเสร็จนะฮะเดินทางผ่านทาง ย่านดินแดงพอดีเลย นะแล้วก็พบว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการสกัดกั้น เตรียมกองกำลังเอาไว้พอสมควรแล้วครับปิดกั้นการจราจรนะฮะ ตำรวจก็จัดชุดใหญ่เลยนะฮะมีทั้งโบกี้ ถังน้ำมันตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อสกัดม็อบปลดแอกก่อนโดน ย้ายไปที่หน้ารอหนึ่ง นะ เจ้าที่ควบคุมฝูงชนก็ตามรายงานบอกว่าระดมยิงแก๊สน้ำตากระสุนยางไม่ให้เคลื่อนไปบ้านนายกณตอนนั้นก็มีการปะทะกันเดือดเลยนะครับปะทะกันบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ก่อนที่จะยุติการชุมนุม ม็อบก็ยังมีการเผารถขน ผู้ต้องขังระบายอารมณ์ ซึ่งตรงนี้ต้องรอคำยืนยันด้วย นะครับ ว่าเกิดจากฝั่งไหนกันแน่ นะเป็นม็อบจริงไหมหรือว่ายังไง นะ ทีนี้ก็เห็นว่ามีคาร์ม็อบเนี่ยตามพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็มีการออกปฏิบัติการ อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าตำรวจก็เข้มนะครับ ด้านฝ่ายค้านก็มีการขยายปมปิดปากสื่อ นะที่บอกว่าส่งศาล อาญาทุจริต แล้วก็ยื่นถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย นะฮะ ยังเป็นที่ร้อนแรงอยู่นะครับกลุ่มเยาวชนปลดแอกแล้วก็ภาคีเครือข่ายระดมพล มาตามนัดเลยนะครับบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนที่มีการประกาศ บอกว่าเทแกงร้อนเลยนะฮะ ไม่เคลื่อนขบวนไปที่บริเวณพระบรมมหาราชวังก็เปลี่ยนสถานที่ย้ายไปชุมนุมที่รหนึ่ง ทมรอสถานที่ตั้งบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งก็มีการรายงานนะครับว่า มีทั้งกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือว่าฟรียูธ ร่วมกับภาคีเครือข่ายกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย นะฮะหรือว่า ดี อาร์ จี กลุ่ม วี Volunteer หรือว่า วีโว คณะประชาธิปไตยเพื่อความหวังมีกลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มเฟมินิตปลดแอกกลุ่มสารยาเพื่อประชาธิปไตย จากกิจกรรมชุมนุมแล้วก็เดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยังพระบรมมหาราชวัง เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลาออกจากตำแหน่ง จากความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน มีเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงกลุ่มคนเสื้อแดงทยอยมารวมตัวกันที่บริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่างคึกคัก ตั้งแต่ช่วงเช้าครับของวานนี้นะฮะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขนตู้คอนเทนเนอร์โบกี้รถไฟที่เป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่เลยครับ มีลวดหนามด้วยนะฮะ เมื่อขึงเป็นแนวขวางบนถนนราชดำเนินครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบเส้นทางที่จะเข้ามาพระบรมมหาราชวัง ป้องกันผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่ มีการติดป้ายข้อความทหารของพระราชาและตำรวจของประชาชนวงเล็บคนดี รวมพลังพร้อมกับมีการปกป้องรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่สำคัญของชาติ นะตั้งแต่กลางดึกของวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมารวมถึงนำตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลวดหนามมาขึง ขวางเส้นทางข้ามสะพานมัฆวานรังสรรค์ถนนราชดำเนินสะพาน เทเวศ นฤมิตถนนสามเสน นะ ถนนราชสีมาเส้นทางที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ ทำเนียบนะครับ ต่อมาในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์นะฮะ ก็เข้าไปตรวจสอบรถพยาบาลของกลุ่มกาดวีวอรินเทียหรือว่าวีโวที่บริเวณลานจอด วัดมหัน นภารามวรวิหารนะครับก็พบผู้ต้องสงสัยจำนวนหกคนรถยนต์สองคัน พบพลุไฟวิทยุเกราะอ่อนหัวน็อตลูกแก้วหน้ากากกันแก๊ส เข้าข่ายการทำความผิดพรกฉุกเฉินนะครับ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่า ตำรวจเข้าไปตรวจค้น จุดที่คาดว่าจะมีการเก็บอาวุธมาใช้ในการชุมนุม มีการควบคุมตัวผู้กระทำความผิดไปได้ ห้าถึงหก คนแล้วก็ตรวจยึดลูกแก้ว เสื้อเกราะอ่อนรถยนต์ สองถึงสาม คันไว้ดำเนินคดี กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับที่ยังไม่ทันถึงเวลานัดหมาย สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนพร้อมกับอุปกรณ์โล่กระบอง ปืนลูกซองยิงกระสุนยางเครื่องยิงแก๊สน้ำตา รถเครื่องขยายเสียงแล้วก็รถห้องขังก็ได้มีการตั้งแถวหน้ากระดานแบบกำแพงโล่ ขวางถนนนะครับ ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง บริเวณแยกคอกวัว เดินหน้าเข้ากระชับพื้นที่ ถนนราชดำเนินกลางผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ออกจากพื้นที่ ก็เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกับมวลชนมีการขว้างปาข้าวของแบบ สู้พลางถอยพลาง แต่ว่าสุดท้ายนะครับไม่สามารถต้านทานกำลังตำรวจที่มาพร้อมกับอาวุธครบมือได้ ก็ต้องถอยไปตั้งหลักที่เชิงสะพานผ่านฟ้าดีลาดนะฮะ อืม นี่ใน Facebook เพจเยาวชนปลดแอกเนี่ยก็มีการโพสต์ประกาศข้อความว่าแกงร้อนนะคะคนดี แกงหม้อใหญ่มุ่งหน้ายึดทำเนียบก็ทำให้มวลชนมุ่งหน้าไปยังถนนนครสวรรค์แยกนางเลิ้ง แต่ว่าต้องเจอกับแนวสกัดของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้ Facebook เพจเยาวชนปลดแอกประกาศเปลี่ยนแผนอีกครั้ง ให้มวลชนนะครับไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ เพื่อมุ่งหน้าไปชุมนุมที่หน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กราชวัลลภ รักษาพระองค์ ถนนวิภาวดีรังสิตแทนครับทำให้ฝ่ายตำรวจจะต้องสั่งการชุดควบคุมฝูงชน สับกำลังไปตั้งรับที่รหนึ่งทมรอ ในการชุมนุมครั้งนี้นะครับกรรมการสิทธิ มนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ประกอบด้วยนางปรีดาคงแป้น นายสุชาติเศรษฐมาลินีนางสาวชยามนกายยุรวงศ์ นายวสันต์ภัยหลีกลี้ก็มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับแต่ว่า เมื่อสื่อมวลชนเนี่ยสอบถาม ว่าการชุมนุมแล้วก็การปฏิบัติของ เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแล้วก็หลักปฏิบัติสากลหรือไม่อสมบอกว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปได้ตอนนี้ นะฮะ และตามรายงานเนี่ยบอกว่าหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็มีการบีบแตรรถพร้อมกับตะโกนเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลาออกตลอดเวลาเลยนะครับ มีมวลชนบางส่วนเนี่ยใช้สีสเปรย์พ่นข้อความด่าทอรัฐบาลที่ตู้คอนเทนเนอร์ สะพานลอยกำแพงตลอดเส้นทาง โดยมีมวลชนเนี่ยเข้าร่วมเป็นระยะ กระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ขบวนมวลชนเนี่ยของกลุ่มเยาวชนปลดแอกแล้วก็แนวร่วมเคลื่อนมาบนถนน ราชปรารภเพื่อมุ่งหน้าไปยังรหนึ่งทมรอซึ่งก็เป็นที่ตั้งบ้านพักของนายกรัฐมนตรี แต่ว่าก็ต้องหยุดลงนะครับเพราะว่ามีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์สี่ตู้ด้วยกัน สกัดขวางเอาไว้ แล้วก็แนวรับด้านหลังนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะฮะอาวุธครบ ทั้งปืนยิงกระสุนยาง ปืนยิงแก๊สน้ำตาหมวกโล่กระบอกนี้มาเพียบเลยนะฮะ เมื่อมวลชนเริ่มทำการดึงตู้คอนเทนเนอร์ออกครับเจ้าหน้าที่ก็ประกาศเตือนนะ แล้วก็เริ่มกระหน่ำยิงแก๊สน้ำตาพร้อมกับนำรถเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนั้นฉีดใส่ผู้ชุมนุม แล้วก็ยิงกระสุนยางใส่ก็ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่นแบบไม่เป็นขบวนแล้วครับ แต่ก็มีการตอบโต้ด้วยการขว้างปาวัตถุเสียงดังคล้ายกับประทัด พลุแล้วก็ระเบิดเพลิงหนังสติ๊กกระสุนหัวน็อตใส่เจ้าหน้าที่ เหตุปะทะช่วงนี้ผู้ชุมนุมหลายคนก็มีการปวดแสบปวดร้อนที่หน้าตาครับ บางคนเนี่ยต้องถูกหามเข้าไปปฐมพยาบาลอย่างทุลักทุเลเลย ขณะที่ฝ่ายตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บหลายนายด้วยนะฮะ และในช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับสถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้นครับ หลังกลุ่มผู้ชุมนุมถูกสลายจากบริเวณแยกดินแดง จนต้องถอยร่นมาที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มวลชนส่วนใหญ่คือว่ายังคงเป็นหนุ่มสาววัยรุ่นนะครับขี่จักรยานยนต์ มีการขว้างปาวัตถุเสียงดังคล้ายกับระเบิดไปยังฝั่งเจ้าหน้าที่ต่อเนื่อง ขณะเดียวกันแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆจากบริเวณถนนราชปรารภและถนนพญาไท และที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลราชวิถีฝั่งถนนพญาไทขาออก กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการจุดไฟเผารถควบคุมผู้ต้องขังของตำรวจ จนเกิดไฟลุกลามไปทั่วบริเวณ กระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับตำรวจก็ระดมยิงแก๊สน้ำตากระหน่ำใส่ พร้อมนำกำลังเข้าไปตรึงพื้นที่แล้วก็นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยเข้าดับไฟ รถควบคุมผู้ต้องขัง ทำให้ผู้ชุมนุมต้องถอยร่นไปทางฝั่งถนนราชวิถีขาเข้า ใช้ความคล่องตัวนะครับของพาหนะที่เป็นรถจักรยานยนต์หลบหนีออกนอกพื้นที่กระจายไปตามเส้นทางต่างๆเนี่ยนะฮะ มีรายงานว่าหลังแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกเพื่อยุติการชุมนุมเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ให้สมาชิกแนวร่วม ติดตามการนัดหมายชุมนุมใหม่อย่างใกล้ชิดแต่ว่าสถานการณ์บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงฝั่งแฟลตดินแดงก็ยังคงมีการปะทะกันรุนแรง ระหว่างกลุ่มวัยรุ่น นักศึกษาอาชีวะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อเนื่องครับก็ปะทะกันมาตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาก็ยังไม่สงบ โดยฝั่งผู้ชุมนุมก็มีการยิงลูกแก้วด้วยหนังสติ๊กระเบิดเพลิงไปบอมใส่แนวเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขณะที่ฝั่งตำรวจก็ตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตาและก็กระสุนยางอย่างดุเดือดครับ ส่งผลให้ชาวบ้านในแฟลตดินแดงจำนวนหนึ่งที่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็เจ็บป่วยระบบทางเดินหายใจ ร้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยุติการใช้แก๊สน้ำตา ทำให้ฝ่ายตำรวจเนี่ยปรับขบวนเป็นแนวรุกเข้ากระชับพื้นที่บริเวณหน้าแฟลตดินแดง ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักด้วยนะฮะ มีรายงานอีกนะครับว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยออกแถลงกรณีมีการนำตู้โบกี้รถไฟไปใช้เป็นแนว ป้องกันขัดขวางการชุมนุมครั้งนี้ ตามหนังสือของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับส่งมาถึงที่การรถไฟเนี่ยนะฮะ บอกว่าขอความอนุเคราะห์ตู้โบกี้รถไฟและก็ตู้เชื้อเพลิง ระบุวัตถุประสงค์ว่านำไปใช้ ทำกิจกรรมป้องกันการแพร่ระบาดโควิดโดยไม่ได้ระบุแนวทางของการนำไปใช้ วันเวลาหรือว่าสถานที่ที่จะนำไปใช้ โดยที่ทางการรถไฟยังไม่ทราบรายละเอียดของการนำไปใช้ตามที่เป็นข่าว อย่างไรก็ตามเนี่ยจะดำเนินการประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อความชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไป นะฮะ ก่อนหน้านี้คือว่าในช่วงบ่ายครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตรานะฮะแถลงผลการปฏิบัติการดูแลรักษา ความปลอดภัยกรณีการชุมนุมคดีแรกตำรวจสน.ชนะสงคราม ก็รับแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยที่อาจ เข้ามาก่อความวุ่นวายภายในโรงแรมแมงโก้ถนนข้าวสาร ก็เลยเข้าไปตรวจสอบห้องพักหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ถึง สี่ศูนย์สี่ นะฮะ มีการจับกุมผู้ต้องหาสองคนในห้องพักแล้วก็รถยนต์ พบวิทยุเกาะอ่อนครีมตัดลวดน้ำเกลือหน้ากากกันแก๊ส หมวกนิรภัย คดีที่สองเนี่ยตำรวจสน.สำราญราษฎร์นะครับก็รับแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยภายในวัดหมัน พารามตรวจสอบพบผู้ต้องสงสัยหกคนชายสี่คนหญิงสองคน ตรวจค้นรถตู้ลักษณะคือว่าเป็นรถกู้ชีพนะฮะคล้ายๆกันเลย แล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันเนี่ยพบปลอกเสื้อกระพร้อมกับอุปกรณ์ เข็มขัดสนามวิทยุสื่อสารพร้อมไม้หน้ากากป้องกันแก๊สหนังสติ๊กหัวน็อตลูกแก้วพลุควันสีแบบดึงสลัก คดีที่สามนะฮะควบคุมฝูงชนก็จับกุมชายคนหนึ่งฮะบริเวณถนนราชดำเนินกลาง ก่อเหตุใช้หนังสติ๊กยิงของแข็งใส่เจ้าหน้าที่ด้วย ต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่อุบลนะฮะก็มีการบีบแตรนะครับ มีการบีบแตรเป็นคาร์ม็อบ นะฮะ แล้วก็นครศรีธรรมราชเนี่ยกลุ่มคนคอนไม่ทนก็นัดรวมตัวเป็นกระบวนคาร์ม็อบ ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์รวมกว่าห้าสิบคันนะฮะบริเวณริมถนน อ้อมค่ายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ก็พร้อมใจการบีบแตรดังสนั่นชูสามนิ้ว นะยะลาฮะกลุ่มคาร์ม็อบยะลาก็นัดรวมตัวกันเพื่อชุมนุมขับไล่รัฐบาล ที่หน้าป้ายสวนขวัญเมืองสวนสาธารณะเขตเทศบาลนครยะลาด้วยนะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลความปลอดภัย นะฮะ แล้วก็มีรายงานข่าวนะครับว่าแนวร่วมกลุ่มมวลชนตามจังหวัดต่างๆทั้ง กระบี่ นะครับปัตตานี ศรีสะเกษนครพนมสกลนครนครราชสีมา น่านนะฮะเชียงใหม่เพชรบุรี นะครับ ส่วนใหญ่คือว่าจะเป็นกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชน ก็พากันออกมาจัดชุมนุมเชิงสัญลักษณ์รูปแบบคาร์ม็อบเคลื่อนขบวนไปตามสถานที่สำคัญด้วย ขณะที่นายสุทินคลังแสงนะฮะประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงกรณีศาลแพ่งสั่งคุ้มครองชั่วคราว ห้ามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบังคับใช้คำสั่งพรกฉุกเฉิน ข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเก้า ว่าเป็นการชี้ชัดว่าพลเอกประยุทธ์จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญชัดเจน ส่งผลให้เกิดความเสียหายกับสังคม ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศละเมิดกฎหมายจนเป็นนิสัย ปล่อยให้ประชาชนสู้กับโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินซื้อวัคซีนเอง ขัดต่อรัฐธรรมนูญแทนที่พลเอกประยุทธ์จะสำนึกผิดกลับใช้พรกฉุกเฉินปิดปากประชาชนไม่ให้วิจารณ์ จนศาลแพ่งชี้ว่าผิด ในพรรคเพื่อไทยจะหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านในสัปดาห์หน้าว่าจะดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์ต่อศาลคดีอาญาทุจริต และหารือฝ่ายกฎหมายยื่นถอดถอนออกจากตำแหน่งได้หรือไม่ ก่อนที่ฝ่ายค้านจะนำเรื่องนี้ นะขึ้นศาลคดีอาญาทุจริตและยื่นถอดถอน ผมจะให้โอกาสพลเอกประยุทธ์แสดงความรับผิดชอบหากว่าเป็นรัฐบาลที่มีสำนึกประชาธิปไตย เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต้องลาออก สาเหตุที่ดำเนินการเรื่องนี้เพื่อสกัดกั้นพลเอกประยุทธ์ไม่ให้ใช้อำนาจเหิมเกริม มายึดหลักนิติรัฐนิติธรรมทำอะไรตามใจตัวเองประหนึ่งประเทศไม่มีคือมีแปร นะ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้าเกิดปล่อยให้ใช้อำนาจริดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชน ประเทศไทยก็จะถูกตั้งคำถามจากนานาประเทศ และแม้ว่าจะมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวก็ไม่อาจจะไว้วางใจได้ รัฐบาลอาจจะหาเครื่องมืออื่นมาริดรอนสิทธิประชาชนอีก ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันจับตาเฝ้าระวัง นะครับ ส่วน Facebook สำนักงานคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผย ข้อมูลข่าวสารนะครับก็เผยแพร่ผลประชุมคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคมการบริหารราชการแผ่นดิน และการบังคับใช้กฎหมายนะครับคณะสามครั้งที่สิบสอง เพื่อพิจารณากรณีมีผู้อุทธรณ์ขอตรวจดูบัญชีทรัพย์สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูงฝ่ายบริหารสองคน กรณีเข้ารับตำแหน่งเมื่อปีหกสอง แต่ว่าสำนักงานปปช.ปฏิเสธการเปิดเผยโดยให้เหตุผลว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตราหนึ่งศูนย์ห้า วรรคสี่ไม่ได้ให้อำนาจไว้ คณะกรรมการวินิจฉัยพิจารณาแล้วเห็นว่าแม้บัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะยื่นไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่จุดมุ่งหมายสำคัญที่กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ยื่นบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินก็เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วม ตรวจสอบความโปร่งใสในการบริหารราชการแผ่นดินตามหลักการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อ่ะพอสมควรฮะการเมือง ไม่ได้คุยมานานแล้วนะครับก็เล่าให้ฟังกันสักหน่อยฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันช่วงหน้าครับมาติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าโควิด สิบเก้า กันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับ กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะฮะมีประเด็นสำคัญนะครับก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดี เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว มาเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะ ล่าสุดคือว่าผบ.ตร.ก็ลงพื้นที่ไปเองเลยนะครับเพื่อไปติดตามคดีนี้ และสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว ตามรายงานบอกว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็คือเป็นชายคนหนึ่งฮะ อาจจะเป็นชาวภูเก็ต แล้วก่อเหตุคือว่าไปรัดคอฆ่า ชาวต่างชาติชาวสวิสนะฮะ อยู่ที่น้ำตกโตนอ่าวยน จากการตรวจสอบประวัติเนี่ย เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นี่เบาะแสเนี่ยได้จากกล้องวงจรปิดด้วย แล้วก็จักรยานยนต์ที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ก็เก่งครับตามแกะรอยตามควบคุมตัวมาได้ สอบไปสอบมาก็รับสารภาพนะครับว่าออกไปหาของป่าแล้วก็เจอ ชาวต่างชาติหญิงคนนี้เนี่ยนั่งเล่นริมน้ำตกตามลำพัง ก็เลยเข้าไปล็อกคอครับต้องการที่จะชิงทรัพย์แล้วก็ขืนใจ จนเหยื่อหมดสติฮะจมน้ำเสียชีวิต นี่ชุดสืบสวนเนี่ยก็พยายามหาหลักฐานให้ชัดเจนครับยืนยันว่าไม่ได้มีการจับแพะ นะ ตามรายงานครับจากคดีสะเทือนขวัญพบศพนางนิโกลเซอร์แวงไวคอป อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับเป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวสวิตเซอร์แลนด์ ก็เดินทางเข้ามาภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เดินทางเข้ามาประเทศไทย ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตบริเวณแอ่งน้ำธารน้ำตกโตนอ่าวยน ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตนะสภาพเปลือยครับแล้วก็ถูกคลุมด้วยผ้ายางสีดำมีหินก้อนใหญ่ทับเอาไว้ ก็คาดว่านะตอนนั้นเสียชีวิตไม่แล้วกว่าสามวันนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จัดทีมเข้าไปสอบสวนครับโดยส่งตำรวจจากส่วนกลางเข้าร่วมด้วย ความคืบหน้ารายงานว่าข่าวแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีควบคุมชายต้องสงสัย ทราบชื่อคือนายธีรวัฒน์นะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปี ดูตามเลขที่บัตรแล้วเนี่ย เป็นชาวตำบล ปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะฮะอาชีพรับจ้างใช้แรงงานทั่วไป หลังจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่เกิดเหตุสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับ โดยเจ้าหน้าที่นำตัวนายธีรวัฒน์มาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรวิชิต รวมทั้งให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บสารพันธุกรรม ของผู้ต้องสงสัยเพื่อนำไปเปรียบเทียบเทียบเคียงกับหลักฐานที่ พบในที่เกิดเหตุ เบื้องต้นคือว่าพบประวัติ ยาเสพติดด้วยนะ นายธีรวัฒน์ให้การรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุออกหาของป่าและก็กล้วยด่างเพื่อนำมาขาย ระหว่างนั้นเจอชาวต่างชาติคนนี้ครับนั่งเล่นน้ำอยู่ ที่โขดหินบริเวณน้ำตกเพียงลำพังก็เลยเกิดอาการอารมณ์ชั่ววูบฮะ หวังจะชิงทรัพย์เขาอ้างว่าอย่างนั้น แล้วก็ก่อเหตุกระทำชำเรา ใช้แขนรัดคอจนนักท่องเที่ยวหมดสติจมลงไปในน้ำเสียชีวิตที่เกิดเหตุ จากนั้นคือว่าถอดกางเกงผู้เสียชีวิตออก นะฮะ แต่ว่าเกิดเปลี่ยนใจทิ้งศพเอาไว้ในที่เกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไป ด้านตำรวจนะครับบอกว่าคดีนี้มีหลักฐานยืนยันแน่แน่นหนาครับว่าได้มีการจับแพะนะฮะ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพด้วย รายงานความคืบหน้าให้กับผู้บังคับบัญชาแล้ว คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผบ.ตร.นะฮะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ลงพื้นที่แล้วครับ ไปตั้งแต่ที่พักของผู้เสียชีวิต เดินตามเส้นทางตั้งแต่จุดที่พักจนถึงบริเวณน้ำตกแล้วก็ไปตรวจสอบสภาพพื้นที่จุดพบศพด้วย นะฮะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ควบคุมตัวได้แล้ว เบื้องต้นพบร่องรอยการถูกทำร้ายบริเวณกล่องเสียง ซึ่งต้องรอยืนยันการรายงานเป็นเอกสารทางการแพทย์ก่อน ส่วนการลงพื้นที่ ตรวจคนงานในแคมป์ก็มีความคืบหน้า ดำเนินการแล้วก็ซักถามแล้วส่วนหนึ่งก็ยังคงทำต่อไป และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้มีการตรวจสอบภาพบุคคลในกล้องวงจรปิด นะฮะเพื่อที่จะนำตัวบุคคลที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดมาทำการสอบสวนด้วยนะครับ จะมีความ คืบหน้าไปมากนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสุดท้าย ก็ควบคุมผู้ต้องสงสัยไปก่อน นะครับ มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับปิดท้ายแล้วกันนะ ในวันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ยังวิกฤตอยู่นะครับ รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมนะฮะ รวมแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม คนติดเชื้อภายในเรือนจำ สามร้อยห้าสิบ คนนะครับผู้ป่วยสะสม เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง คน หายป่วยกลับบ้านไปนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน หายป่วยสะสมนะครับ ห้าแสน แปดพันแปดสิบเก้า คนตั้งแต่เดือนเมษายนนะฮะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเลย ผู้ป่วยกำลังรักษานะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน สถานการณ์ทั่วโลกนะครับผู้ป่วยยืนยันฮะ สองร้อยสอง ล้านกว่าคนนะครับกลับบ้านแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านกว่าคน รักษาในโรงพยาบาลนะครับกว่าสิบหกล้านคนและก็เสียชีวิตสี่ล้านกว่าคนนี่นะครับ ก็ถือว่ายังหนักหน่วงอยู่ นะฮะ ยังวิกฤตอยู่ ก็ต่ำกว่า สองหมื่น ก็จริงฮะแต่ว่าอีกไม่เท่าไหร่เองหลักสิบก็จะถึง สองหมื่น แล้ว นะครับยังน่าเป็นห่วงอยู่ อืม เอาละครับ น่าจะพอสมควร ขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังกันนะครับฝากหน่อย รายการพิเศษนะครับไทย พี บี เอส สู้โควิด สิบเก้า กักตัวปลอดภัยกับไทย พี บี เอส นะฮะพบกันเป็นประจำตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสาม นะครับ Home Isolation นะตอนนี้มีความสำคัญมากเลยฮะดูแลตัวเองกันที่บ้าน วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RmuttNews Moving Towards Innovative University.